หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับทุกคน ใช่นะฮะ คือมีถ้วยนะครับทุกคน ถ้ามีถ้วยทุกคนลองคิดภาพตามนะ คือผมทำน้ำชามะนาวไว้นะฮะ แล้วก็ใส่ถ้วย ทำไมไม่ใส่แก้วกูไม่รู้ กูใส่ถ้วยนะฮะ เอาถ้วยวางไว้ ใส่น้ำแข็งลงไป ใช่ เป็น Powerpuff Girl ขึ้นมา ไม่ใช่นะ ใส่น้ำแข็งไว้ ใส่น้ำลงไป ใช่ เอาแช่ช่องฟรีซ จากนั้นมันก็มีช้อนคาไว้อยู่ แล้วก็ช้อนก็ติดแข็งๆอย่างนั้นแหละฮะ แล้วก็โอเค เอาช้อนแข็งๆวางไว้ก่อน ไปเอาช้อนมันใหม่ เอามาวางไว้ หมุนช้อนเล่น ใช่ หมุนช้อนเล่น หมายถึงหมุน คือน้ำแข็งมันลอยได้ ใช่ แล้วก็ตบน้ำแข็ง แล้วก็หมุนช้อนเล่น ถามว่าทำไมช้อนมันไม่ตกครับ ใช่ 10 คะแนน เร็ว ตอบเร็ว ตอบในคอมเมนต์ ตอบ ตอบสิ ตอบ บอกให้ตอบ ใช่ ทำไมไม่มีคนตอบเลย ไม่มีคนตอบเลย แม้แต่กูเองก็เถอะนะฮะ ใช่ คนดูยังไม่มีเลยมั้ง